ด้วยนะครับไลฟ์เสียงวิหกเธียเตอร์ครั้งที่ 4 วันนี้แขกรับเชิญสุดพิเศษ เขาไปเบิ้งในกลุ่มนะครับ วันนี้นะครับ เปิดตัวแฟนนกพงศกร
มีเกี่ยวมาพอสิมีเฟซเหรอเถอะ
The Musical
อ้าวว่ามันจะบอกอีหลี
ยังไม่ยังกระสังนกพงศกรเป็นไผ
ครับผม
เราจะต้องได้เสียค่าเสือกนะครับ
แล้ว EP นี้เป็น EP พิเศษมาก คนเขามาในแบบไหลหลายแห้งนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องละครที่แบบว่า
ที่
โอ้ยพี่น้องจากเบิงยี่หลี
เอ้ยอิลิตี
ยิ่ง
และสุดพิเศษวันนี้ครับ แขกรับเชิญของเรานั่นก็คือบอสมิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับจากโตเกียวมิวสิกคร
ป้า โอั
บโอ้คากิลีป้าดส่วนสิหาคิวเราได้
ย มาถึงแล้ว แมนครับ
ปกติเขาเสียอะไร16ระหว่าง17
ง่าย
สินคุณเด บอสโนตสิมาจากไสดีวะ บอสโนตจากร้านมานิดบาร์แอนด์รีสอร์ท
โอ้ยหนัว
อุ้ยบ่ธรรมดาเด้อร้านมานิดนี่
อีหลีเป็นยังไงเนี่ยครับ ไหลมาใส่แนวกับมาเศร้าเนาะเจ้าเนาะแม่กันเลย
ร้านมานิดอยู่ขอนแก่นนะครับ อยู่ก่อนถึงเซ็นทรัลอยู่ซ้ายมือตรงเขาเรียกอะไรนะมองสางเข่าไหมทกสติดกับถนนมิตรภาพเลยนะครับ
ครับผม ครับผม
พี่น้องค้นหาใน Google ก็ได้ครับ ร้านมานิดมันจะอยู่ติดมิตรภาพเลย พี่น้องต้องไปนะครับ แอนอรดีมา
ป๊าด
แอนอรดีมาว่างมือ วันที่15วันเกิดบอสโนดเจ้ารู้ว่าเกิดยังขึ้น
ครับผม เกิดยังขึ้นครับผม้
โอ ยโต๊ะ2,500บัตรเต็มบัตรเลย
ป๊าดปานานา
บัดนี้เหลืออยู่โต๊ะหนึ่ง
ผู้ใดใดบาดดิ
บักเขตซื้อ
เอา นั่นตัว
บักเขตว่าพี่ของอยู่บักเขตเลยซื้อ
แต่ย้อนเหรอแม่ขอเห็นพวกเจ้าพักกันปวดรูปอยู่
เอาไปวันนั้นไปก็ ทั้ง วันเกิดบอสปะกับพี่ๆน้องๆศิลปินของเฮานะครับ ในวงการเดียวกัน
ครับผม
นะครับหักแพงแบ่งปันแหงหักแพงแก่นกันนะครับว่าจะเป็น
แมน
บอยสิริชัยนะครับมือนั่นละ
เป็นหยังบาดนี่เกิดหยังขึ้นอีกเขาไม่ได้เรียกเป็นแต่รุ่น
มือนั่นฉันได้ไปกินข้าวอยู่ต่ออยู่บ้านบอยสิริชัย
ป๊าด
ไปกินเนื้อย่าง อยู่ริมสาว่ายน้ำ
มานิดเราเราไปกินเนื้อย่างอีก
แมน
โอ้ยเนาะ
บอยสิริชัยสิเอาสันโลกสา เจ้าของเลยมืนลม
เป๊ะ โอ้ยอย่ามาสั่นมาสี่ถอ
บอยสิริชัยยังสิมาสู่แห้งฉัน
เนาะ
แต่แห้งฉันมาสิสู่บอสโนดเอาปะดิ
เอาบาดนี่ผู้ได้เอาไผ่ลงมาดิ
เอียงก่อ
สรุปแล้วไผ่เอาไผ่ลง
บอสโนดก็เลยสุกฉันลงน้ำ
โอ้
แล้วมีน้ำซ้ำไหมเพิ่นมุดน้ำลงไปลอดเขามาวางขาเขาแล้วก็ซิดเขาขึ้นบักสูง
เป็นยัง ปึ๊บป๊อดขี่ข้อกันท่าป่าโลมาหมดตัวนั้น
โอ้กูตีลังกาลงเลยค่ะ
โอ้ยเนาะ
เฮ็ดได้เที่ยเดียวตอนเผลอตอนกูบ่เผลอกูบ่เฮ็ดกูญาติ
เดี๋ยว เอาผมถามนี่หลียังมือเศร้าตื่นมาเก็บขิ้งบ่บ่ดิ
บ่เจ็บชิงแต่กูเมาบ่สวง
โอ้ยเนาะ
อีหลีเมื่อวานนี่ขับรถมาตะขอนแก่นนั่นบอขับรถมาขอนแก่นมาหอดบ้านพัก โอ้ย เธอ
เป็นจังได
บ่เป็นตะยู
แม่นบ่เนาะบ่มีผู้มานำบ่เนาะแล้วบ่เป็นตะยู
บ่มีไผ อยากถอน
อยากถอน
เออมาดิ แต่ว่าถอนบ่ได้
ไม่
ตั้งใจว่าสิพาเด็กน้อยไหว้พระ
ครับผม
ก็เลยพาเด็กน้อยไปไหว้พระ
แม่สรุปแล้วบ่ได้ถอน
บ่ได้ที่แตกหยังจักอย่างดอกกู
จะได้ลุกมาใส่บาตรบ่บัดนี้
เอียงก่อ
ได้ลุกมาใส่บาตรบ่ตื่นหก
บอกกูยันพออีเดียวกับผัว
<laughs> อยากเขาตีกันเห็นบ่
กูยันเขาตีกันได้เห็นเนาะ
โอ้ยเนาะมวนไหล
เออเอานะครับ พี่น้องครับมื้อนี้มวลแน่นอน วันนี้บอสโนตมากับคุณหมอกรวินด้วย
ป๊าดเป็นเกียรติแห้งเด้เลิศเพิ่นมายามเฮาเด้
เลือดบอ เป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งครับ วันนี้คุณหมอกรวิน ตัวแฟนนกพงศกรห้ามตัดเอาไปลงนะครับ ทุกคนต้องมาดู ผ่านไปกี่วันกี่เดือนกี่ปี ใครอยากรู้ว่าแฟนนกพงศกรเป็นใครคุณต้องเสือกเข้ามาเสียค่าเสือกนะ
แมนอีหลี ประดัญญามาโพดลงเนาะมีใบไหมคะใครคะผุนดี
ดี ดีว่าลูกตรง ลูกตรงยังไงล่ะ ดีว่าลูกตรง
แต่ล่ะ
ลูกตรงไปไหน
พูดจุด
ดีวะโอเควะ เนาะลูกตรงเนาะใครอยากรู้จากว่าแฟนนกพงศกรเป็นใครต้องเสียค่าเสือก129 บาท เอาต้องขอยอยากรู้เรื่องชาวบ้านขอยยังเสือกเขาไปเบิ่งของเขาไหมแม่นบอลูกตรงมาเป็นบอเออขอยยังเสียเงินเสือกของคนอื่นเลยฉะนั้นแล้วคนอยากเสือกเรื่องของพวกข่อยมุ้เจ้าก็ต้องเสียเงินนี่
โอ้ วาสนาผู้ใดเนาะบัดนี้เนาะ 1,700 คนครับ
เอาเมียนมาเอาเฮานั่นอยากหูจักว่า แฟนนกพงศกรเป็นไผเฮาก็ต้องเสียเงินเขาเบิงเฮาหูจักเรื่องของผู้อื่น ที่เฮา
เขาต้องเสียคือกัน
เอ
แม่ไปแต่ว่าถ้าอยากได้แฟนต้องเสียเงินบ่
อ เอียงก่อน
ถ้าอยากได้แฟนต้องเสียเงินบ่
โอ้ยหลุดมึงก็ต้องได้เสียแล้วเนาะ
เราจะของดี
กระเบื้องหน้านั่นไผสิอยาก
โอ้
ว่าเป็นกวางยาง
จะได้จะมาจากสัน
โอ้ย อ่อนซ้อนเนาะนะครับ พี่น้องครับฝากไว้นะครับ วันนี้บัตร 129 บาทนะครับ มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับเว่ามวลๆกันได้ครับ พี่น้องไม่กำลังใจกันหลายๆวันนี้บัตร 129 บาทเด้อมื่อนี้บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับมา มื่อนี้บอสโนตจากอีสานนครศรีกับมา มุดเสียเงิน 129 บาท เอาหน้าเมื่อวานเมื่อก่อนเบิดเงินค่าเลขกับมาหน่อยแล้ว ยังกล้าเสียเลยมันบอเอออันนี้เสียเงินเขามามวน
แมน 129 บาทเอง
ใช่วันนี้เซอร์ไพรส์ที่สุดเลย
ป๊า
คุณหมอกรวิน
ด โอ้ย
ฉันยังไม่บอกหรอกว่าอะไรแต่คุณหมอกรวินจะมาเซอร์ไพรส์มากในไลฟ์นี้
รู้สึกเอียงรู้สึกเอียงพิเศษป่ะนี่
ทำไม
ก็
ฉัน
เป็นแปลกๆนะแม่
เอ้าวันนี้แล้วก็ทั้งพี่นะครับทั้งพี่โน้ตพี่กรวินมาหาเฮาหอดมองต่างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมืองไม่เคยได้ยินตีมาปึกเท
ครับ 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 โอ้ยนอกกับว่าได้ตลาดซ้ำแม่ละนอนสึ
คือได้คือขาดเนาะโอ้ย สร้างเหยียบ หน้าง่าก่อน
สร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมือง
กะดีใจนะครับที่พี่ๆได้มา มา บ้านหมอลำ
มายามเฮามีโอกาสไปยามเพิ่นหลายบองแล้ว แต่ว่าเพิ่นมายามเฮาก็ย้อนละแม่แม่เมียนของแปนแปนมือนี่
เมน ครับ แปลนต้มจบกลุ่มใหญ่เบิดแมม อันอีสานนครศรีนั่น เพิ่นบ่ได้เซิร์ชเฮายากดอกเฮาไปเอง
แม่นครับ
ว่ายากดอกเพราะว่าเฮามี contact กับแม่ยายหันอยู่
เอา
<laughs> contact กับยายหัน
เวลาเพิ่นมาหาเฮาเฮาก็ต้อนรับเพิ่นให้ดีที่สุดนะครับ
นั่นแหละยินดีต้อนรับบอสโนตแล้วก็คุณหมอกรวินด้วยนะครับแล้วก็ร่วมไปถึงบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับแฟนคลับของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของบอสโนตนะครับมานะครับมวลมาสื่อน้ำกันในไลฟ์เสียงวิหคเธียเตอร์นะครับวันนี้บัตร129 บาททักแชทเลยนะครับทักแชทแอดมิน
แม่นครับปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วพร้อม
แมน มองปักหมุดด้านล่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องเบิ้งอยุเพจใดกระซังเขาอาจสิ129 บาทวันนี้มาสนุกสนานมวนย่างแท้แน่นอน
ครับผมเอามานี่
คิดเบิ้งโลด
ครับ
ภาษาฉันกับบอสโนตอยู่น้ำกันนี่พวกฉันยังมวนเลย วันนี้คืออยากแบ่งปันความสนุก
อยู่สองคนกับมวล
มวน
ปกติ
นครศรีละกะ
นี่
บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกครับผม
บอสบิ๊กกับมา แมนครับผมคุณหมอกับมาได้มือนี่
คุณหมอกรวินก็มานะครับผมซื้อบัตรเขากลุ่มปิด
แมน
มามวลแม่จอยกันได้นะครับ เพียง
แมนครับ
129 บาทนะครับ ทักไปที่เพจหมอลำเสียงวิหกวสันกะกดลิงก์ทั้งลางเลยนะครับผม
ใช่แล้วครับผม
ละ ให้ไอเรียนน้ำเนี่ย
เอา
จะโอ้ย
เอา
ให้เล่นยัง
สวัสดีครับอีหยังมึงเข้าใจว่าเฮียโนดติ
บอหนาเจ้างามกว่าเล่าหลายอยู่
บอดโนดแล้วหนาแหลกขึ้นเป็นเฮียหนูนี่มึงสิมาว่ากูคือบ่ได้ดิ
อ๋อนี่
เปิดโรงพยาบาลเสริมความงามวสันนาแหลวันไม่เฮียหนู
โอ้เจ้ากระบอกให้เพิ่นข้างหลายให้เกียรติโรงพยาบาลเสริมความงามเพิ่นเน่
กันได้ว่าให้คนนี่คือบอกครับ
เอาคือเสียงคุณ
บอกแน่เนาะสวัสดีครับสวัสดีผู้ชม้ทางไลฟ์สดนะครับ
โอ สวัสดีครับ
มึงเห็นบอ
ยังไม่แต่งหน้ายังไม่แต่งหน้า
โตจริงโตจริงรอก็ในรูป
เอาว่าหันกูเคยได้ยินวานเป็นฮอดเจ้าของโรงพยาบาลศูนย์ความงามกูภาษีหนาเจ้าของเน่
บอแมนหมายถึงว่าอยู่ในรูปรอบนั่นนะมันบอกคือโตจริงโตจริงนี่มีสง่าราศีขนาดไหน
เออ เออ
ฟังไว้
อืม ลิ้นสองแฉก
บ่แมนงูเด้
เขาเอาถือแล้วเขาเอาถือแล้วเขาเป็นเจ้าของโรงพยาบาลไม่ได้มาผู้เดียวมากับคุณหมอ
นี
พี่หมอส่วัสดีครับ
กับ หมอปลอมได้นี่
เอาคือวางสัน
มื่อนี่หมอปลอมได้นี่
ฮะ
หมอปลอม
คือว่าหมอปลอม
ว่าฉีนายฉันจักเทือ แต่เราบอกฉันว่าเธอไม่ต้องไปทำอะไรมากหรอก
เออ อืม
เธอดูเจ้าของ
เออ
เสียงวิหกที่หล่ะพะนะ
อ๋อเอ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 อ
ไปหอดเกาหลอกเกาหลีได้ซ้ำนี่ติก็ไปหอดเกาหลีน้ำ
เออ ข่อยบ่ได้เฮ็ด
เอาเถอะ
คนละคน
พี่คนไปเกาหลี
พูด
เอาเถอะ
นะ
คนละคน
อย่าให้นกว่าวขึ้นได้เจ้าจะได้ปิดคลินิกโรงพยาบาล
คนละคนคนละคน
ซุมือนี่มึงกับว่าเหล่านก มึงยันกูอายถอนซุมนึงกระบอกหักแล้ว
มันก็เว่าหยอกกันสิแล้วคือ
เอาแต่ เธอแต่อยู่นี่มีผลงานของคุณหมอกรวิน แล้วก็โรงพยาบาล KRM นะ
แมน ครับ
น้องนนนี่ แล้วก็น้องหมูหยอง
ใส่
ครับ
ไปใส่ล่ะ
ใช้น้องหมูหยอง ถอดไปแล้วลูก
ไป
เอาทุ่มโอ้ยว่าเป็นด่าเป็นตากูจังหน่อยเลย
กำลังบาสิฝากน้องสาวไปเฮ็ดน้ำอีกพุ่น
พึ่งเฮ็ดได้เดือนหนึ่งแม่นบ่
อีนนนี่ก็ไปหาขายแต่แซนด์วิชอีฮานี่
อาทิตย์หน้าได้ถอดจมูกแล้วเด้
<laughs> ว่าได้ถอดว่าได้ถอด
บ่เล่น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 
กูบอกว่าอย่ากินเหล้าอย่ากิน
ก็คือแบบตั้งนางไม่ชอบถ่ายอะไรเลยนะ พอนางไปทำจมูกมา นาง ไทยโซเชียลเพราะว่านางมั่นใจขึ้นขอบคุณคุณหมอกรวินด้วยนะครับ
ใช่ ก็เหมือน
ที่ทำให้น้อง
ครับครับครับ
มีความมั่นใจมากขึ้น
ก็เหมือนเธอเลยตั้งแต่ไปเกาหลีมา
ค่ะ
ครับ
แต่ก่อนไม่โพสต์ด่าคนต
ใช่ไหมั้
งแต่ไปเกาหลีมา
เป็นจังได
เออ
ถูกมือโพสต์ด่าคน
<laughs> ข่อยโพดด่าคน แต่ว่าเจ้าพ่อนาข่อยเจ้าด่าข่อย
เอาสิซะให้พวกพี่ไปเตรียมตัวก่อนเนาะ
เออ อีกละ
ให้พวกพี่ไปเตรียมตัวก่อนยังไม่ได้ขึ้นหน้าขึ้นผมคือมูเจ้าอยู่
เดี๋ยวเป้า
ให้ไปขึ้นหน้าขึ้นผมก่อน
เสียเปรียบดิ
เจ้า สิเป็น
กูอยากสู้กัดกูก็หมายว่ายังดอก
บ่กัดแล้วบ่มีไผกัดเจ้าดอกกัดไปกับบ่สู่ ผลแขวมาเหลือมบักคัก
โอ้ยก็ได้ว่าให้คน
พี่หมอครับ
เอา พูดน่ะ
ไปอีก
พูดน่ะแขกรับเชิญของเฮา
ไผ
เอาขึ้นนานอื่นข่อยเถอะ
เอา
ข่อยกับลูกพญาหน้าเมือนอยู่ดี
เฮ้ย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมพุ่นเขามีหมองคืน
สวัสดี
มีดนตรีวะนี่
นี่เขามีหมองคืนตัว
เอาเปิดโตข่อยเจ้าเปิดโตข่อย
พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านครับณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านพบกับศิลปิน ผู้ที่มากด้วยความสามารถ ผู้ที่โด่งที่ดังผู้ที่มีชื่อเสียง เขาแหละ ใครก็ฮือ เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่
เดี๋ยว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 เฮ้ยโดนตีเสื้อโดนตีเสื้อทิ้งโตต้นนั้น
มาคือตุ๊จีนแท้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี FC
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียงมีหกทางหน้าจอด้วยป๊าดไม่ได้เจอกันสองสามมือขึ้นมาเองสิ
เป็นได้ไหนเป็นได้เป็นไหน
ใครก็เก่าอยู่
ดี
เอาผู้ใดนี่
วางสัตว์มาน้ำกัน
เอาติ
ผู้
อย่าว่าอายอย่าว่าอาย
เดี๋ยวถามมาผู้ใดนี่ผู้กำความลับ
เออ
อ๋อ
ผู้กำความลับเอ้ยโชคดี
อย่าหาเบาไปไร
แกไม่ได้กำความลับอะไรฉัน
จริงเหรอ
ไอ ขอทักทาย
ครับ
ลูกสาวก่อนน้องอายสวัสดีครับ
เฮ้ย
ไอ้ ก็ไอ้จะได้หย่อนนี่ไอ้
เอา
เอาว่าแม่นจริงน้องอาย
คือว่ากินใบแก้วเดียวคือเป็นสี่แล้วบัด
ก็ไม่น้องอายเนาะสูงเลี้ยวว่าบอกโดน
นอกกังฟูนี่นี่แม่
คุณลุงโน้ตคะหนูอยู่นี่ค่ะ
เอ้ยนี่ว่าไม่น้องก็อายเนาะสูงโอ้ยลูกสาวเอิญลุงโนดหลานสาวพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มากมากชื่นชมครับ เล่นตลกด่าย่านุนะคือเรื่องจริงใช่ไหมลูก
เรื่องจริงค่ะ
ใช่ย่านุหน้าแหล่มากกับลุงโน้ตอะลูกย่านุแหล่กว่าลองพูดคำอื่นไม่ได้ ย่า
ค่ะ
โอ้ย
นุแหล่กว่า
ค่ะ
เกาหลีเหนือมากบังคับมาก
เอาคือเป็นมิดมิด
เอาจักเหลียววันนี้นะครับผมเพิ่นเอิญมาเฮ็ดหยังละมื้อนี้
ครับ ฮะ
เพิ่นเอิญมาเฮ็ดหยังมื้อนี้เอิญมุกข่อยมาเฮ็ดหยัง
มื่อนี้เพิ่นสิเปิดโตแฟนต่อ
ว
แมนก็เลยเสียไปเป็นสักีขีพยาน
มื่อนี้อีหลาสิได้แม่ได้ลูก
อี
เอาบ่ เอาแม่บ่
เอาจ้ะ
อีหลาก็ได้ว่าช่วงนี้แม่คือหลายคนแท้ข้าวท่าน
<laughs>
อันพอเงียบพดก็เลยหาแม่หลายๆ
<laughs> พี่น้องบัตรราคามือนี่ขายเท่าไหร่ครับพี่นก
บัตร129 บาท
เฮ้ยมันปาดบอกถือทั้งเทีย
129 บาท
พอเลี้ยวเมืองตาเจ้ากรเจ้าบ่เฮ็ดบ่ตีนคอยเลยว่าแมนแมน
129 บาทอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาดู
แมน
เออ
คุณหมอวันนี้แบบว่าจะมาในรูปแบบไหนวันนี้ได้ยินข่าวว่าตัดชุดใหม่โดยเฉพาะเลยชุดใหม่ล่าสุด
ใช่
ใช่
แมนครับ
วันนี้คุณหมอ ใส่ชุดใหม่โดยเฉพาะเลยเหลี่ยมงาบงาบเลยวันนี้ให้เกียรติคุณหมอให้เกียรติเรามากเลย
ต้องเป็นแบบมาดเท่แบบเหลี่ยมแน่นอนแล้วใช่ไหมต้องรอดูใช่ไหม
ต้องรอดูเท่านั้นค่ะในกลุ่ม
แม่ครับแต่ว่ามื้อนี้มีการแสดง2ชุด
ครับ
เป็นชุด เปิดตัวแฟนนะครับแล้วก็เป็นลำเรื่องต่อกรเมยารับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทย
เออ เออ
แมนกระเสียพี่น้องได้เบิ้งแบบย่างจูใจเลยมือนี้นะครับ
ให้กูเป็นยาได้บ่ กูอยากด่ามึงไหม
เป็นยัง
กูอยากด่ามึงไหมกูขั้นเฉียวกูติตีนถีบมึงเลยมึงนับจากแต่เมื่อนี้เป็นต้นไปสิ
แม่ คอยกระสิเพี้ยนบทแบบกระทันหัน
ฮะ
เป็น ลูกสะใภ้รับว่าได้มิยาเป็นกระเทย เอาเชิญชวนพี่น้องของกลุ่มแน่น้องอายนะครับผม
ค่ะ พี่น้องคนใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มก็อย่าลืมเข้าเด้อค่ะมื้อนี้อีหลาสิได้แม่แล้ว
<laughs>
ค่ะ
อีหลาเสได็แม่แล้วอีหลารู้ไปตอนนี้ว่าแม่เป็นไผ
กะแอบ กะ รู้อยู่ในใจนี่แหละค่ะ
โอ้ยรู้ยังแค่ใจละค่ะ
มั้ง
มั้ง
มัง <laughs> เอาพี่น้องครับวันนี้เขากุ้มปีดนะครับพี่โนตไปพอกันเดี๋ยววันนี้ให้พี่โนตครับพี่หมอไปแต่งหน้ารอๆมาพอพี่น้องนะครับแล้วก็ให้น้องบิ๊กนะครับ
น้องบิ๊กฝากน้องบิ๊กเชิญชวนพี่น้องเข้ากลุ่มปิดหน่อยค่ะ
ครับพี่น้อง FC ตอนนี้ FC ก็ตามกันมาอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมพี่นกไปหาเราแล้วมือนี้โตเกียวมิวสิกกามาพี่น้องต้องไม่ให้กำลังใจทีมงานเสียงวีหกน้ำมือนี่เนาะ
ครับ
ครับ
ซื้อบัตรจองตั๋วราคา129 บาทจิ้มลิงก์ที่บนหน้าจอเลยปักหมุดเลยคุ้มค่าแน่นอนตรงนี้เราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับพี่วันฟินแลนด์เคยมาครั้งหนึ่ง
ครับ ใช่
จ้า
นานมาแล้ว
ครับ
จ้า
ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะความอลัง
ตอนนั้นยังไม่ติดแอร์ค่ะตอนนี้ไม่ติดแอร์
ติดแล้ว
ติดแล้ว
ตี
เขามา
ใช่
กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ละมาเจิมห้องแต่งหน้าไม่ข่อยนะนะ
ต
ใช่ข้างชั้นสองชั้นสอง
ี
อยู่สั้นสองบันนี้บักกายขึ้นไปแล้ว
เป็นอย่าง
ยานมันถล่มใส่ซุ้มข้างล่าง
<laughs> ผู้ใดมา
ฮะ
ให้ฉันให้ช่างมาทำแอร์แล้ววันนี้แพรวธิดาอยู่ข้างบน
เอาเหรอ
เหรอ
โอ้ย
ถามกูก้อนเนี้ยก้อนสีเมาอย่างน่ะนะ
ทาแม่
ยัง บอสบิ๊กเคยมาแล้ว
ครับนานแล้ว
ครับ
จ้า
4-5 ปีแล้ว
จ้า บอบอกต่อเนาะ
บอ
กูบอกเกี่ยวด้วยวะ
คุณย่าคะ
คะ
ถามหน่อยค่ะ
ว่าไงคะ
อันนี้คือทาแป้งยังคะ
เอา
ไว้
พี่ลีโอทำให้ ต่างกันตรงไหนปุ่นอ่ะอุ้ยรูปหน้ารวยๆแม่สัวอายกู
ลองไปยืนคู่ซีบอสนาเล่
ลุงโน้ตไม่ต้องไปสนใจนะคะ
ไม่สนใจแล้วลูกเสียงนกเสียงกา
ย่านุ
หลานยังบอกว่าถ้าเลี้ยวอยู่
มันก็บ่ได้แหล่บ่ไหนเด้อ มัน
ว่าไงลูก
ก็คือว่าย่านุแต่งแล้วก็เหมือนไม่แต่ง อยู่ดี
ใช่ลูกหน้าเหมือนขี้มินหม้อเลย
ลองมองหน้ากันเองสิมันเป็นยังไง
โอ้ยหน่าฉันเสือเธอแล้วว่าหน่าเราคือแมงข้ามผี แมงข้ามเนี่ยพอปูตัวพี่น้องม้วนตัวใหญ่ๆบ่กล้ากินแหมเอ้ย
แม่ข้ามผีอีอย่างของเจ้ามันเป็นจังไดแม่ข้ามผีเอา
เอาผู้แมงข้ามเนี่ยพอปูแมงข้ามตัวแบบแปลกๆตัวตะยานตะยานที่เขาบ่กล้าไปกินไปหยังแม่ยาย
พี่น้องหนาข่อยเป็นนักสันติ
แมน หน่าเทิมเขาก็นั่นอีกยายเฮ็ดหัวหยองอีกวันนี้กูเป็นอาจุมมา ไม่เป็นเกาหลีเลยเด้อกูบอกเลยคืออาจุมมานี่แม่เอ้ย
ไอ้โน้ตผมข่อยหน่อย
บ่ได้ตังค์จากกูดอก
<laughs> เจอกันในกลุ่มปิดแล้วกันคร
โอเค
อ่
ับ
ครับฝากเข้า
า
เมื่อนี้
กลุ่มด้วยเนาะ
สิพาบอดโนดมวนบ่ให้เราเมื่อไงกันแล้วกันละมื่อนี้ คุณหมอกรวินกลับมาแล้ว
ตอนนี้นะครับกำลังกันไกลไว้ให้
เออ
ไปได้ไกล
ไปได้ใส่ปาดไอ้ทุกข่อยหาใกล้เบิดกู้แก้วดิ
มาตรฐานเขาฮะ แมนครับ
มื่อนี้เขาบ่ขาย
แมนเขาบ่ขายไม่ปิดวันหยุด
อีหลีเด้เขาบ่ขายเป็นวันหยุด
เป็นอย่าง โอ
แมนบัดนี้ก็ได้ยางออก้ไปหน้าปากซอยรถเหยียบตายสองตัวก็ได้เอามาเห็นแล้ว
มีมานี่ มันยังเป็นเนื้อไก่อยู่แม่นบ่
ยังเปลี่ยนบ้านเหม็น
โอ้ยเมื่อกี้เขายังกินต้มไก่เป็นนี่ล่ะ คนละหม้อตี
คนละหมอ
ลาบ่เป็นหมอเดียวกันอยู่บ่ มันเป็นฮัดเนี่ยบ่ ยามถึงยินหน่อยบ่
มันเป็นกระดูกหลายๆเป็นคือยังถือบดมานี่ล่ะ
แต่ละหมอเดียวกันเลยล่ะ เอาพอกันในกลุ่ม